บ่ได้เห็นจะได้เมื่อกี้นี่กาย
ได้ยินอยู่มาพี่เด้อ
แบ่งเงินทางวัดเพิ่นเนาะ เก็บเงินกันแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยเนาะ เพื่อ ซื้อข้าวซื้อน้ำ ลงเพลเนาะลงเพลวัดเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเมื่อสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าทั้งในและต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบพ่อครับ สาวดวงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย มาพบพ่อสาวดวงมื้อนี้ก็อยู่วัดเนาะมื้อนี้สาวดวงลงเพลเนาะถือหน่วยสาวดวงเนาะมื้อนี้สาวดวงก็มากับสาวลายใหญ่เนาะโดยตอนนี้ก็กำลังสิพากันแต่งพาเขาเนาะพาเขาวัดเนาะพี่น้องเนาะโดย
สบายดีตาละใหญ่สบายดี
สบายดี เคยอยู่
หน่วยใด
ฮะหน่วยใด
หน่วยสิบ หน่วยอาทิตย์
คือทางได้ลูก
ว่านี่ค่ะ ว่านี่บ่มีหน่วยเลย
บ่ได้เห็นจะได้เมื่อกี้นี่กาย
ได้ยินอยู่มาพี่เด้อ ง่วงฮะ
มาตอนไหนเคย
ไป
พากันเข้าวัดหนึ่งคน
ที่ไหนแม่ไปไหน
พาสาวลายใหญ่มาทำบุญ
ว่าไงปล่อยให้ได้ เพราะว่าเปิดตาดักแด้
ถ้วยอยู่ในสิเลยนะ ถ้วยอยู่ใน
ไว้นี่เออมีตัวสวย
นี่กระจาย
มีหลายอยู่
แม่นบ่
ไปไหนเลยลูก แบ่งไปไหนแล้ว
ได้เลยนะ
แบ่งเลยก็ได้
แล้วหากยายายกับรถสีขาว
เอออย่าที่ลูกถูถู ถูพระนะลูกถูดูลูก ถูดู มึงมาถูดู
มึงมาเฮ็ดหยังเนี่ย ยังไงมาเฮ็ดยังไง
มาเป็น
ฮะ
มาเป็นหมู่น้อง
ลงเพน มาเป็นหมู่เลยลง
เพลง
อ้าวบ่โอน่ะเสียแล้ว
เท่านั้นแหละ
โอ้ยใช้
ลูกละฮะแหละ
โอ้ได้
บ่ฮู้
เสียแต่ด้นแล้ววะ
บ่ใหญ่เพิ่น
เอามัน
ลงเพน
เป็น
บ่เพิ่นบ่
โอ้ย
เพื่อนเราอยู่
เพน
นี่ล่ะ ในบ่อนทาง
ฮะ
ปันผักดอลลี่
มันผักดอลลี่
ปันผักดอลลี่นี่แหละ
ล้างผูก
ลูกเสี่ยว
เสียแต่ด้นแล้ววะ
เออ
กามืออาทิตย์อันนี้
เป็นหยัง
โอ้ชุนเฮาบ่ได้ฮู้เลย เฮาอยู่ใกล้เฮาบ่ฮู้
ยัง
เขาลงเลยท้องแผลนะ
อืม แบ่งมันเลย
เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าปากลูก เงินเยอะ ย้อนจะอึกัน
แม่หน่อยค่ะ
โอ้ไข่ไทย
ไข่
ไข่ต่างประเทศ
ไข่เทศ แม่ไข่เทศอ่ะ
อืม
ไข่เทศได้เทศ ไข่เทศ
อ้าวเด็ดมาฮอดเลยเด้อ มาฮอดแล้วแค่ที่แบบ เล่เข้าได้แล้วแบบ ออกมา
เออ เออที่สอง
พูดแล้วข่าว
เออเรา
ขาทำทางนะครับ
ถ้าก็อยู่บ้านเดียวเฮากับเฮา
บ้านลูกเพิ่นนั่นนะ
ตะกี้เราอยู่อันน่ะเด้ดินอัน ดินลุงลุงยังว่าลุง
สมพักก็มีธงเดียว
ลุงอ่ะ ลุงยังว่า พอไอเตี้ยหนนะ
เรื่องอยู่แท้
ลุงสดี ว่าบ่จักลุงสดี เพื่อนทางเขาคนนี้โอนน้ำใสคนนี้
โอ้ รู้จัก ไหลมาเลย
เออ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 เขาเจ็บเขาเจ็บ
แม่เทศมา ไข่เทศมา แม่ไข่
โอ้โหทงเด้อ
มาชุ่มบอก
เออเป็นไรลูกเออเออเจ็บเจ็บขอเจ็บขาขอเจ็บขา
ขอเจ็บ
เออเออเบิ่งเบิ่งเบิ่งที่ตอง จะพูดที่ตอง
หน่วย10บ่
โดย
หน่วย10กับหน่วย11
มีสองหน่วยบ่เหมือน
เออมื้อใดก็สองหน่วยคือกันนั่นแหละ
โอ้โดย เนาะ ตอนนี้ก็แต่งผ้าขาวสิแล้วเลยนะพี่น้องเนาะ เงินนี่ก็แม่นเงินทางวัดเพิ่นเนาะ เก็บเงินกันแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยเนาะ เพื่อ ซื้อข้าวซื้อน้ำ ลงเพลเนาะลงเพลวัดเนาะพี่น้องเนาะ โดย ติบข้าวนี่เฮาก็ ซื้อข้าวใส่เนาะ ซื้อข้าวใส่เส้นหนึ่ง มาให้ทางวัดเนาะ แต่ละหน่วยเพิ่นสิเก็บเงินกันเนาะ ครอบครัวหนึ่ง20,000เนาะค่ะจังหันเพล แต่บางคนอยากเฮ็ดก็ได้เนาะแต่ว่าเฮาเลือกที่สิซื้อเอาเนาะเพราะว่ามันง่ายและสะดวกกว่าเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เลยพากันเก็บเงินกันเนาะ โดย ทิปเขานี่เขาก็ไปส่งอันเขาบ้านใจเลยเนาะ เฮาบ่ได้ลงเพลแต่เฮิงเลยลืมเนาะมีได้
โมเมนต์หน่วยเจ้ากับหน่วยเบ้าใจบ่มึง
โอ้โหหน่วยลุงใจนะฮู้ว่าหน่วยหยังหรือว่าอยู่หน่วยนำกันก็บ่ฮู้
หน่วยเจ้ากับหน่วยเบ้าใจ
แต่ถ้าเฮามาลงเพลมาได้เลยเฮาต้องเอานี่ไปส่งเราอยู่อันของการกระทรวง
เมื่อวานนี้หน่วยหงสีเมื่อวานบ่มีผล
เออ อย่าง
อันนี้ นั่งตัดข้าง
เป็นยังแม่มันจังเย็น
นั่งตัดข้าง ไป
กันใหญ่
เออ
เมื่อแล้วว่าวันนี้
เออเนาะใครกับบ่
เฮาก็บ่ได้ฮู้ได้นะคะ
เอาไป
คันฮู้ก็ไปอยู่ดอก
เออ ลูกใครใหญ่นะ
ลูกเฮาเนี่ย
อันนี้เห็นไหม เออ
ลูกเอาไม่
เออเออ
ต้องใจก็มี
แม่กินครับบ่ แม่กินครับบ่ ฮะ
เอาแบบนี้ก็ได้ด้วย แบบสมมติว่า ซื้อกินกับอย่างเดียวก็ได้ แต่มัน หลายอย่างหนึ่งสองอย่าง
ย่อเขาในบ่แม่เฒ่า
อันนี้คือมาเผา
ย่อเข้ามาก็ได้ย่อเข้ามาตั้ง
เดี๋ยวขอสิย่ามมาให้ <laughs> ย่อเขาในเนาะ ไว้ให้ยาคูเพิ่นสันเพนเนาะโดย อันนี้ก็ไม่ออกค่ำวัดเนาะ เบิ่ง
แม่ไปครับพ่อ
โดยเนาะบัดนี้สะดวงก็สิได้กลับเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ทางลุงเพิ่นอาจสิปูแป้นก่อนเนาะ คือได้ยินว่า
ยัง
ยังบ่
จักซี่อันนั้นมันบอกจักซี่อันยังก็ซี่เส้นมัน ที่เขาสิตอกพระกระจาดใส่เลย
โอ้ โดยเนาะ
บางที่ก็
ทางงาเพิ่นก็กำลังพากันทำความสะอาดเนาะ ตอนนั้นบ่อนแต่งผ้าขาวอยู่ด้านนี้เนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะ โดย
นั่ง ย่อของแม่บอกว่า
อันนี้ก็พระใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ พระใหญ่บ้านสะดวงเนาะ บรรยากาศรอบๆวัด บัดนี้ก็สิพากันเมื่อแล้วก็สิพากันไปดินใหม่เนาะพี่น้องเนาะก็ไปเฮ็ดเวียกซอยทางลุงเพิ่นพุ่นแหละเนาะโดย เนาะบัดนี้สะดวงกับสาวหลาใหญ่ก็แต่งผ้าขาวผ้าน้ำแล้วแล้วเนาะทางย่าเพิ่นก็สิได้เข้าไปสันเพลแหละเนาะโดยวันนี้ก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณ FC สุขุสุคนเนาะที่เบิ่งคลิปสะดวงแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะขอให้ FC สุขุสุคนสิได้คลายมานเนาะเฮงๆรวยๆเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองเนาะบัดนี้เฮาแต่งผ้าขาวผ้าน้ำแล้วแล้วก็สิพากันกลับบ้านไปเฮ็ดเวียกซอยลุงซูนเพิ่นเนาะมื้อนี้กันเนาะ โดย จากคลิปนี้สะดวกขอตัวไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสบายดีสาวหลายใหญ่
สบายดี
โดยก็สิพากันกลับก่อนเนาะโดย
ไอ้โหน่งสบายดีไหมลูก
มื้อนี้ก็มาลงเพจนะพี่น้องเนาะ
สบายดีก่อน
สบายดีไอ้โน่
ไปดีชาวดวงก่อนอะไร
สบายดีป้าลูกนะแม่
ชาวดวงบ่ายไปทำไรสบายดีก่อนลูกสบายดี
โดย